ผมว่าการต่อสู้กับปัญหาธุรกิจเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่มีแค่โควิดอย่างเดียวนะครับ คือต้องสู้อย่างเดียวครับ ไม่มีคำว่าถอยครับ ผมไพโรจน์นะครับ บริษัทสยามโกอินเตอร์ฟู้ดจำกัดนะครับ ผลิตแต่อาหารขนมปังนะครับ แล้วก็พวกเบเกอรี่ต่างๆนะครับ ก็มีเป็นแบรนด์ปังฮอตนะครับของเราโดยตรง แล้วก็มีรับจ้าง โอ อี เอ็ม นะครับ หลายเจ้านะครับ ก็มีส่งให้กับลูกค้ารายใหญ่นะครับเอามาจัดจำหน่ายกันทั่วประเทศนะครับ เราเริ่มต้นเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว เราก็ คือรับขนมคนอื่นเข้ามาขาย ขายจากตลาดนัดทั่วๆไปขับซาเล้งขายนะครับ แต่ก็คิดการขายอยากให้มันเติบโตมากกว่านี้ เรามาผลิตทำเอง หาช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ เราก็มีตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะมีโรงงานที่ใหญ่ทันสมัย สามารถเข้ามาเดินเทรดเข้ารับจ้างผลิตแบรนด์ที่ใหญ่ๆได้ครับ การที่ว่าเติบโตมาได้ทุกวันนี้ ก็คือเรามีเป้าหมาย ช่วงโควิดนี้มันก็ยอดหายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าง modern trade ที่เขาเปิดอ่ะมันปิด โอ อี เอ็ม นะเขาก็สั่งงดโควิดมาเนี่ยของเราก็พยายามทำทุก ทุกรูปแบบนะครับทำตั้งแต่การขายออนไลน์ ขายค้าส่งหลายๆอย่างครับ ก็คือเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายมากขึ้นนะครับ Soft Loan นี่คือเราตัดสินใจได้ง่ายเลยครับ แหล่งเงินทุนที่อย่างเงี้ยหายากมากนะครับ Soft Loan เนี่ยคือเป็นเงินกู้ที่ว่าไม่มีดอกเบี้ย หก เดือน ที่เหลือก็จะให้ถึง สอง ปีโดยดอกเบี้ยอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ กู้ได้นะยอดคงค้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปี หกสอง นะครับ ที่ได้เงินทุนของธนาคารมาเนี่ยจะทำให้เราแบบว่าอุ่นใจขึ้นในการทำธุรกิจเนี่ย จะได้ไม่ต้องขาดสภาพคล่อง จะพูดเหมือนการออกสงครามเงี้ยถ้ามีลูกกระสุนเงี้ยเราก็พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้เต็มที่ขอขอบคุณ SCB แล้วก็แบงก์ชาตินะครับที่ว่าออกซอฟท์โลนนะครับมาทำให้เราเสริมสภาพคล่องธุรกิจได้ดีขึ้นนะครับอยากให้ผู้ประกอบการทุกคนอดทนผ่านวิกฤตไปเรามีปัญหาอุปสรรคอย่าย่อท้อนะครับผมมั่นใจว่าหลังวิกฤตมันต้องเป็นฟ้าหลังฝนนะครับ